ข้อที่3นะครับPQR เป็นประพจน์ใดๆแล้วก็มีPQRS โอเค วิธีการทำเขาถามถูกผิดใช่ไหมเคยสอนไปแล้วว่าถ้าเจอถ้าแล้วให้พยายามจับผิดแต่ให้เชื่อประโยคหน้าก่อนประโยคหน้าของพี่คืออะไรถ้าจุดๆแล้วปะ ลอกมาทั้งก้อนตรงนี้อันนี้เชื่อก่อนแปลว่าพี่เขาให้มาเบาะแสคือ P เป็นจริงแล้วไงต่อ เขาบอกว่าและประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่าหมายถึงว่าให้ P เขาบอกประพจน์นี้ก็ต่อเมื่อกับตัวนี้ ถ้าพี่ได้ตรงนี้พี่แกะก่อน กอไก่พิงได้ว่าอะไรถ้าเป็นจริงแสดงว่าพี่เหมารวมเลยทั้งก้อนนี้ก็ต้องเป็นจริงปะ
ใช่
แสดงว่าพี่ได้แล้วก็คือก็ต่อเมื่อด้วย R และ S ในรูปแบบนี้แต่เขาบอกว่าสรุปได้ว่า S เป็นจริงด้วยใช่ไหม S เป็นจริงด้วยใช่ไหม ตรงนี้เขาบอกว่า เขาบอกแป๊บนึงนะ และประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นจริง แปลว่าอันนี้แป๊บนึงพี่ต้องตีความนี้ก่อนแปลว่าหมายถึงว่าก้อนหน้าจริง ก้อนหน้าจริงแล้วและหมายถึงคำตอบสุดท้ายตรงก้อนนี้ทั้งก้อนอ่ะเป็นจริงด้วย ทันปะ
ทันค่ะ
ทั้งก้อนคิดว่าตอนนี้เราเข้าใจว่าน่าจะต้องเป็นแบบนี้ทั้งสองอันพาราเรลกันหมายถึงเป็นจริงทั้งคู่แล้วพี่จึงทำไงต่อเขาบอกว่า ทำไมนะ ถ้าก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นจริงงั้นพี่เขียนอย่างเงี้ยเป็นจริง แสดงว่า จะได้คำตอบเป็นจริงแสดงว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนก็ต้องเป็นอะไร ก็ต้องเป็นจริงด้วยปะ
จริง
ก็ต่อเมื่อหน้าตาเหมือนกันถึงจะได้เป็นจริงเพราะฉะนั้นพี่แยกยิบย่อยก็เลยได้ไปเลยจริงๆทั้งคู่ไหม
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่า S เป็นจริงด้วยถูกต้องครับแปลว่าข้อกอไก่ถูกพี่ตัดข้อ3และ4ต่อ เพราะฉะนั้นพี่ตอบ1กับ2ก่อน ทันไหม
ทันค่ะ
ต่อมาพี่จะไปต่อนะครับต่อมาประพจน์ในที่นี้เขาบอกอะไรประพจน์ก้อนนี้กับก้อนนี้สมบูรณ์กันจริงหรือเปล่าเคยสอนแล้วการสมบูรณ์ทำไงนะเราอาจจะเจอท่าแล้ว ทำไงนะทำได้หลากหลายรูปแบบเลยในการยุบอาจจะจัดไปทำไปคู่ขนานกันจำคำคู่ขนานได้ใช่ปะ
ค่ะ
เจอกันกลางทางหรือมีอะไรอีก หรือเราสามารถเปลี่ยนท่าแล้วเป็นนิเสธ
อืม หน้าไปเลย
หน้าหรือหลังโอเคครับงั้นก็พี่แบ่งก้อนหน้ากับก้อนหลังนี้ก็ได้ โอเค พี่ก็ได้เป็นนิเสธ P และ Q อันนี้ทำไปพร้อมกันเลยนะและแนะนำด้วยว่าให้ทำแบบคู่ขนาน ไปพร้อมกันจะได้ไวกว่านะครับไม่ต้องทำไปข้างใดข้างหนึ่งสมมูลกับประพจน์อีกข้างหนึ่งประพจน์อีกข้างหนึ่งของพี่จิวก็คือ ตรงนี้ได้เป็นนิเสธ Q หรือใช่ไหมแล้วก็เป็นอะไรนะ นิเสธ P หรือ R ปะ ต่อไปนิเสธ P หรือนิเสธ Q หรือ S ป่ะ ทันไหม แป๊บหนึ่ง ได้นะต่อมา เดี๋ยวพี่รีเช็คแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเดี๋ยวก่อน อ่ะ และพี่ไล่ต่อหลังจากนั้นน้องๆก็จะได้ว่าพี่ ยังไงต่อ ตัวหนอนแจกก่อนก็ได้
Not P หรือ not Q
not P หรือ not Q หรือ
R และ
เนี่ยจริงๆอาจจะถอดออกหมดเลยก็ได้จะถือจะใส่วงเล็บคาไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้หรือจริงๆอาจถอดวงเล็บ ของก้อนหน้าทิ้งก่อนก็ได้แต่ก้อนหลังถอดไม่ได้ ต่อมาแล้วไงต่ออันนี้ หรือเหมือนกันหมดพี่ถอดออกได้เลย ทันนะตรงนี้
ทันครับ
ต่อไป เชื่อมด้วยและกับก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือ นิเศษ P หรือนิเศษ Q หรือ S อย่างแรกที่หนูจะสังเกตอันเนี้ยเราจะใช้วิธีการดึงตัวร่วมหรือจะกระจายก็ได้กระจายยังไงเช่นพี่จิวได้ว่าอันเนี้ยมันหรือเหมือนกันหมดใช่ปะ แจกเข้านี่แล้วก็แจกเข้านี่แล้วก็และ S ก็ได้ ก็จะได้ตรงกันปะก็จะได้ตรงกันหรือ ลองดูแบบวงเล็บหลังแบบดึงตัวร่วมได้ไหม ถ้าแบบดึงตัวร่วมได้ไหมหมายถึงว่ามีอะไรเหมือนกันก้อนนี้ทั้งก้อนปะ ก้อนนี้ทั้งก้อนปะเอาเครื่องหมายตรรกศาสตร์มาด้วย ดึงตัวร่วม พี่จิวก็จะดึงออกมาได้เป็น นิเศษ Q หรือนิเศษ P กำลังตกนิเศษไป แล้วไงต่อก็คือเชื่อมด้วยอะไรนะ
นั่นแหละ
และปะ แล้วตามด้วย
ใช่
แป๊บนึงลืมตัวหนึ่ง ต้องหรือมาอยู่ตรงนี้ด้วย หรือเอามาด้วยจากข้างนอกอย่างนี้ก่อน แล้วเปิดวงเล็บข้างในก็เหลืออะไร
R
R และ S เลือกเอาได้เลยเคยสอนในรูปแบบนี้แล้วจะจัดรูปแบบดึงตัวร่วม จะจัดรูปในรูปแบบดึงตัวร่วมหรือ จะใช้แบบกระจายแจกเข้าไปแต่ละก้อนก็ได้นะครับโอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ จบครับ